สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม แม้บอลลีกหลังจะปิดฤดูกาลไปแล้ว แต่ก็ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจอีกเช่นเคย วันนี้คัดมาให้ สอง คู่หากชอบกันมากันมา แต่ถ้าหากเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ฟุตบอลถ้วยรอบชิงชนะเลิศของตุรกี เบซิตัสพบแทร็ปซอนสปอร์ โดยคู่นี้เบซิตัสต่อ ศูนย์จุดสองห้า ไปดูผลงานการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้ โดยเบซิตัสชนะได้ หนึ่ง ครั้ง แทร็ปซอนสปอร์ชนะได้ หนึ่ง ครั้ง และเสมอกันอีก สาม ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของทางเบซิตัสชนะ สาม เสมอ หก แพ้ หนึ่ง เข้าวิน สาม เสมอ สาม เสีย สี่ และจบสกอร์สูงได้ สาม ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของแทร็ปซอนสปอร์ชนะ เจ็ด แพ้ สาม เข้าวิน เจ็ด เสีย สาม และจบสกอร์สูง แปด ครั้ง คู่นี้หากดูที่ชื่อชั้นแล้วเบซิตัสอาจจะมีความเหนือกว่า แต่หากดูฟอร์มที่ผ่านมาของทางแทร็ปซอนสปอร์แล้วคืนนี้คิดว่าไม่น่าจะแพ้ภายใน เก้าสิบ นาที รวมถึงฟอร์มของทางเบซิตัสก็ยังขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ ฟันธงเบซิตัสแพ้แทร็ปซอนสปอร์หนึ่งประตูต่อสอง ไปกันที่อีกคู่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า เกาโชเซเรียอาอิตาลี กายาลีอันดับที่ สิบห้า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟิออเรนติน่าอันดับที่ แปด โดยคู่นี้เปิดมาฟิออต่อครึ่งควบลูก ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นกายาลีชนะ ศูนย์ เสมอ สอง และฟิออชนะได้ถึง สาม ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของกายาลีชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม เข้าวิน ห้า เสมอ ศูนย์ เสีย ห้า และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ส่วนผลงานของฟิออนั้น สิบ นัดหลังชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง เข้าวิน สาม เสมอ สอง เสีย ห้า และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ผลงานในเกมก่อนที่กายาลีบุกไปชนะซาสโซโลได้ สอง ประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขาการันตีรอดตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงที่จะเป็นเกมสั่งลาในบ้านของคาริโอ ลานิเอลี่กุนซือของกายาลีอีกด้วย รวมถึงทางฟิออยังมีเกมสำคัญในการเล่นรอบชิงชนะเลิศศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกลางสัปดาห์หน้าอีกด้วย เชื่อว่าคืนนี้กายาลีน่าจะแพ้ไม่เกิน สอง ลูก หรืออาจจะสามารถยันเสมอกับทางฟิออได้ เพื่อเป็นการส่งท้ายเกมในบ้านในฤดูกาลนี้ฟันธงกายาลีเสมอฟิออหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สุดท้ายนี้ขอฝากรวมโปรบอลอาหมวย เก้าเก้า ค่าน้ำสี่ตังเริ่มต้น สิบ บาท คืนยอดเสีย หกเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และกิจกรรมทายผลฟุตบอลทุกวันเสาร์อาทิตย์ หากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ